พัทยา คือที่สวนนงนุชพัทยา สวนสวยมหัศจรรย์ระดับโลกที่สร้างสรรค์โดยคุณกำพลตันสัจจา ผู้อำนวยการใหญ่ของสวนนงนุชผู้เชื่อมั่นในแนวทางที่ว่า สวนที่สวยที่สุดในโลก คือสวนที่เจ้าของอยู่ในสวนนั้นครับ
แล้วตรงนี้กำลังทำอยู่ครับคุณกำพลครับ
ก็กำลังสร้างสวนปงนะครับ คือตอนนี้เราไปมีคอลเลกชันปงที่ใหญ่ที่สุดและมากที่สุดในโลกนะครับ
อ๋อตรงนี้เป็นแชมป์โลกเลยเหรอครับ
ครับ เรามีมากที่สุดแล้วครับ ปลายปีนี้จะมีการประชุมปงโลกนะครับ เราได้เชื้อเชิญนักเล่นปงมาจากทั่วโลกเลยนะครับ ให้มาดูสวนปงของเราที่นี่ครับ
แล้วนี่คิดว่าเมื่อไหร่จะเสร็จนะครับตรงนี้ครับ
ก็คิดว่าอีกประมาณสัก 5-6 เดือนนะครับ เราจะพยายามเร่งให้เสร็จให้เร็วที่สุดนะครับ
อ๋อ ก็ให้ทันการประชุมปลงโลกด้วยนะครับ
ให้ทันครับ
เสร็จจากการดูงานก่อสร้างสวนลอยฟ้าแห่งใหม่ คุณกำพลก็พาผมและทีมงานนั่งรถสำรวจบรรยากาศรอบๆสวนนงนุชพัทยา ในเนื้อที่ประมาณ 1,700 ไร่ และใช้รถไต่เขาขึ้นไปสำรวจธรรมชาติ วิวสวยแต่ก็เสียวนะครับ
โอ้ เหมือนขึ้นรถเลยสวนสนุก โอ้โหดูมุมนี้นะครับอันนี้ก็จะเห็นสวนชวนชมด้านล่าง
ครับ
พอเสร็จแล้วตรงนี้จะเป็นยังไงครับคุณกำพลครับ
ก็มันจะเป็นสวนหินขึ้นมานะครับ มีปงอยู่นิดหน่อยนะครับ
อ๋อ
รถชมวิวนี่จะวิ่งอยู่ระหว่าง ต้นชวนชมตรงนั้นจะวิ่งวนไปวนมาอยู่ตรงนี้ครับ
และณจุดนี้คืออาณาจักรของต้นชวนชม อีก1,000ไม้สวยมหัศจรรย์ที่คุณกำพลนำมาปลูกเอาไว้นับหมื่นต้น เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มาเที่ยวชมกันครับ
แล้วด้านหลังนี่กำลังทำอะไรครับ
ตอนนี้กำลังแต่งราก นะครับ ให้เหลือ ไม่มากเท่าไหร่ นะครับ เพื่อเราจะค่อยๆยกต้นนี้ขึ้นไป นะครับ คือการพัฒนา
อ๋อ
แบบฟอร์มของต้นไม้อะครับ ด้วยการโชว์รากอันนี้
โอ้ครับ
ครับ
อ๋อชวนชมก็ต้องดูความสวยที่รากด้วยนะครับ
ที่รากด้วยครับ
และนี่ทำอะไรครับพี่โต้งครับ
นี่แหละครับที่เราเอาต้นมาแล้วเราก็ใช้ลวดดัดเหมือนกับต้นบอนไซ
นี่หมายความ บังคับทิศทางการเติบโตของกิ่งก้านเข้าเหรอครับ
ใช่ครับ บางครั้งกิ่งก้านมากแล้วก็ตัดออกบ้างนะครับ
อ๋อ
แล้วก็แต่งให้มันเข้าฟอร์มให้ได้
อ๋อ คุณกำพลได้วางเป้าหมายที่ปลายฝันในการสร้างทำมหาอาณาจักรสวนชวนชมนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
จริงๆ ตรงนี้เป็น area ที่เราจะโชว์เต็มที่นะครับ ผมเองก็จะสร้างความแปลกของแต่ละอย่างของชวนชม นะครับ และเอาไปเนี่ยตั้งโชว์ในจุดที่ประชาชนเนี่ย เดินผ่านมากที่สุด จะเห็นว่าอย่างละชนิดเนี่ย เห็นความสวยงามของชวนชมนะครับ เมื่อมีดอกครับ
อ๋อครับนี่แหละครับ ใครที่ยังไม่ได้มาเที่ยวชมนะครับ ก็ มาเที่ยวชมกันได้ ตอนนี้เหมาะเหลือเกินในการชมความเบ่งบาน ของดอกชวนชมที่กำลังบานสะพรั่งไปทั่วทั้งสวนเลยนะครับ
ช่วงหน้าไปสำรวจอารยสถาปัตย์โรงละครแห่งใหม่ใหญ่อลังการ ที่สวนนงนุชพัทยากันบ้างครับ ไปท่องเที่ยววิถีไทยเศรษฐกิจไทยยั่งยืนที่สวนนงนุชพัทยากันต่อครับ สวนนงนุชพัทยาได้ทุ่มเงินกว่า 600 ล้านบาท เพื่อสร้างโรงละครแห่งใหม่ใหญ่อลังการ คือโรงละครนงนุชเธียเตอร์สำหรับจัดแสดงโชว์ศิลปะวัฒนธรรมไทยทั้ง 4 ภาค โรงละครแห่งนี้สามารถรองรับผู้ชมได้มากถึงกว่า 2,000 ที่นั่ง และยังเป็นโรงละครที่มี friendly design สำหรับคนทุกวัยและเพื่อคนทั้งมวลด้วยครับ
ตรงจุดนี้นี่เป็นอะไรครับ คุณกำพลครับ
โรงละครใหม่ครับ
โอ้โหนี่
เพิ่งเปิดได้เดือนนี้แหละครับ
กว้างใหญ่อลังการมากเลยนะครับ และด้านหน้านี่เป็นอะไรครับเนี่ยด้านหน้านี่ครับ
ก็เป็นร้านขาย souvenir ครับ
โอ
สำหรับนัก้ท่องเที่ยวชั่วคราวครับ เพราะว่าตัวโรงละครเก่าเนี้ยตอนนี้กำลังรื้อแล้วก็จะทำเป็นที่ขายของ souvenir ในอนาคตนะครับ
นี่ครับแต่ละวันก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและโดยเฉพาะชาวต่างชาตินี่มาเที่ยวสวนนงนุชนี่เยอะขนาดไหนครับ
หลายพันคนนะครับ
ต่างชาติที่มาส่วนใหญ่เป็นชาติไหนครับคุณกำพลครับ
ก็จะเป็นชาติจีนครับ
โอ้นี่จีนนะครับ
ครับ
นี่ก็มาจากไต้หวันนะครับ นี่ครับแล้วก็สิ่งก่อสร้างยุคใหม่ของสวนนงนุชนะครับ ก็จะมีทางพิเศษนะครับสำหรับคนที่ใช้รถเข็นนะครับพ่อแก่แม่เฒ่า เด็กเล็กผู้พักฟื้นสุขภาพตำรวจทหารผ่านศึกผู้พิการก็เข้าถึงได้หมดนะครับ และทุกจุดโดยเฉพาะโรงแสดงต่างๆนะครับ ก็ต้องมีห้องสุขา นี่สีสันเป็นเอกลักษณ์คุณกำพลเลยนะครับ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตไปดูนะครับนี่มาตรฐานห้องสุขานี่แบบโตเกียวโมเดลนะครับ
จะเรียก friendly design สบายสไตล์ไทยแลนด์
โอ้โห นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในโรงละครสวนนงนุชพัทยา อันนี้เป็นโรงละครใหม่ล่าสุดนะครับคุณกำพลครับ
ครับ
อันนี้มีความจุเท่าไหร่นะครับ
2,030 ที่นั่งครับ
แล้วที่นี่แสดงอะไรบ้างครับคุณกำพลครับ
ก็มีวัฒนธรรมไทยอะครับให้ต่างชาติเขาได้สัมผัสถึงความเป็นไทยของเรานะครับ อย่างลำสี่ภาคเนี่ยเราก็จะมีภาพของประเทศไทยทุกภาคให้เขาดูแล้วอยากไปเที่ยวอ่ะ
อ๋อ และที่สำคัญครับคนที่ใช้รถเข็นก็สามารถมาร่วมชมการแสดงได้เสมอเหมือนคนปกติทั่วไปนะครับมีที่นั่งนะฮะมีจุดต่างๆทั้งซ้ายขวานะครับแล้วก็มีห้องสุขาห้องน้ำแล้วก็มีทางลาดที่เชื่อมโยงไปทั่วทุกจุดเลยนะครับคุณกำพลครับ
คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดใหม่ขัดไปได้ทุกคน
นี่แหละครับ FD f e l y Design ที่สวนนงนุชพัทยา จังหวัดชลบุรี ร่วมส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวล ผู้ใช้งานเป็นคนคิด มิตรที่ดีเป็นคนออกแบบ
ช่วงหน้าดังครั้งดีพระเกจิอายุยืน แห่งวัด